ไลฟ์สดขึ้นไหมคะ เพื่อนๆเห็นกันไหมคะ
แจ้งแล้วแจ้งเตือน
แจ้งเตือนแล้วไหมคะ
แจ้งเตือนแล้วค่ะเดี๋ยวแชร์ลงกลุ่ม
สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาแจกโปรโมชั่นกันนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ติดเรื่องของแขนเล็กค่ะ วันนี้ก็เลยใส่เสื้อ <laughs> วันนี้ใส่ขายาวปิดขาแล้วนะคะ เรามาโชว์แขนกันนะคะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ว่าเราจะมารีวิวเรื่องของการ contour body เรื่องของการ contour รูปร่างนะคะ หมอลดมาได้ 30 กิโล เพื่อนๆก็ต้องทำได้ใช่ไหมคะ สำหรับสมาชิกที่มีปัญหาตอนนี้นะคะ แบบว่าอ้วนไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ปรึกษาอทิตาคลินิกเลยนะคะ เรามียาลดน้ำหนักส่งตรงให้ถึงบ้านเลยนะคะ ไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยทัก inbox ได้เลย 490 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ 500 บาทอะ 500 บาทตัวเลขง่ายๆ 500 บาทส่งตรงให้ถึงบ้านนะคะ น้ำหนักลดกระชับสัดส่วนแน่นอนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พูดได้ง่ายว่าได้รับอย.นะคะ เราก็มีความปลอดภัยนะคะ กินแล้วไม่เป็นอันตรายนะคะอ่ะทีนี้ใครที่สนใจยาลดน้ำหนักก็ทัก inbox ได้นะคะ สั่งซื้อได้ แล้วก็สำหรับคนที่ดื้อยา 350 บาทต่อสัปดาห์เท่านั้น 2 สัปดาห์ 700 บาทเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องของแขนค่ะ ที่ติดกันไว้เมื่อวาน ฉีดแขน2ข้าง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ แขนก็จะเล็กกระชับขึ้นนี่นะคะ เห็นไหมคะว่ามันก็ไม่ได้ย้วยนะคะ อันนี้โชว์แขน แล้วก็ขยับแขนสองข้างได้นะคะ ปกติเห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูแขนก่อนนะคะว่าทำได้ ใครที่มีปัญหาแขนเป็นกล้ามบ่า บ่าตกก็มาฉีดปรับได้แค่ 5,000 บาทเท่านั้น เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่มีปัญหาขาไม่เรียวไม่กระชับนะคะ เราก็มาฉีดปรับให้ต้นขามันกระชับ มันก็จะทำให้ก้นดูงอนขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าวิธีหนึ่งนะคะ ในการยกก้นขึ้นแล้วก็ทำให้ขาเรียวมากขึ้นนะคะ ก็มีโปรโมชั่น 5,000 บาทเท่านั้นเหมือนกันนะคะ ดูหมอเป็นตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อกันที่โปรโมชั่นของหน้าค่ะ ทันกันไหมคะ ตามโปรทันไหมคะ อันนี้โชว์ก่อนนะคะ ก็ปรับขาเรียว ใครที่มีปัญหา ช่วงด้านข้างใหญ่หรือว่าเขาเรียกว่าขามันไม่เข้ารูปเราก็มาฉีดปรับได้นะคะ จองโปรแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ รับฟรีนะคะ แฟตเพิ่ม 2 เข็มสลายไขมันนะคะ หรือจะรับฟรีเป็นสเต็มเซลล์กระชับผิว 2 เข็มฟรีนะคะ ทัก inbox โอนจอง 500 บาทเท่านั้นสำหรับคนที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาในเขาเรียกว่ากล่องข้อความนะคะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ 0943244442 นะคะ โทรหาหมอได้นะคะ ทีนี้เราจะมาต่อกันที่โปรของ Botox นะคะ ใครที่สนใจเก็บกรอบหน้าเรามีโปรของ Botox เกาหลีนะคะ 2,500 บาทเท่านั้น โอนจองเพียง 500 บาทนะคะ โปรต่อมานะคะก็คือเป็นฉีดริ้วรอยค่ะ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ จองเพียง 500 บาทเหมือนกันค่ะ ให้เวลาเพื่อนๆ จองโปรกันก่อนนะคะ โปรเยอะเหลือเกิน สวัสดีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อกันที่โปรโมชั่นของการร้อยไหมค่ะ จองโปร 500 บาทเท่านั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีโปรเรียกโปรแกรมร้อยไหมนะคะ ไหมเก็บกรอบหน้าเรามีโปรแกรมไหมที่ถูกที่สุดคือเส้นละ 1,000 บาทนะคะ เห็นผลเลยนะคะ เห็นผลทันทีหลังทำก็ไม่บวมไม่ช้ำ ไหมของเรามีข้อดีก็คือ 1 กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ 2 ทำให้หน้าขาวใสขึ้น 3 ทำให้หน้าเป็นกรอบ 4 ไม่เป็นผังผืดนะคะ แล้วก็ 5 ก็คือยกหน้าได้จริงๆ แล้วก็หน้าเด็กลงนะคะ สวัสดีคุณนรดาค่ะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้เรามาแจกโปรนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดึงหน้าเรามีผ่าตัดดึงหน้าด้วย ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง 25,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากผ่าตัดนะคะ โอนจองแพ็กเกจเพียง 500 บาท เห็นไหมคะว่าโอนจองโปรโมชั่นราคาเบาๆเวอร์นะคะ ช่วงโควิดนะคะ แล้วก็มีโปรแกรม Super Lift จัดกรอบหน้าถาวรค่ะ ร้อยไหมดึงยกทันที อยู่ได้ 1-3 ปีเลยทีเดียวนะคะ ไม่เป็นผังผืดยกกระชับทันทีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่บวมหลังทำ เห็นผลตั้งแต่ทำเลยนะคะ จองโปรแค่ 500 บาทเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาปรึกษาเนี่ย ปรึกษาใน inbox ข้อความได้เลยนะคะ ส่งรูปให้หมอประเมินได้เลยนะคะ หรือว่าจะให้เบอร์โทรติดต่อกลับก็ได้ สำหรับสมาชิกที่สนใจจองโปรเนี่ย โอนจองแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ คุณเอสวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็มาโชว์ตัวเองก่อนเลยนะคะ เพราะว่าทำทั้งหน้าทำทั้งตัวทำครบนะคะ ขาเรียวแขนเรียว ฉีดสลายไขมันฉีดกระชับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากฉีดที่อื่นตรงที่ พอมันสลายไปแล้ว ไขมันมันสลายไปแล้วมันไม่ย้วย เห็นไหมคะว่ามันไม่ย้วย อันนี้ผู้หญิง 40 นะคะ แขนไม่ย้วยเลยเห็นไหมคะ แล้วก็มีกล้ามได้ด้วย <laughs> เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ทำให้ แขนใช้การไม่ได้ ไม่ได้ลดจนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนบางคนเนี่ยบอกว่ากลัวค่ะว่าถ้าฉีดไปแล้วจะขับรถได้ไหม ขาจะเดินได้ไหม แขนจะแบบยกไม่ขึ้นไหม ไม่เป็นนะคะ คนไข้ทำไปแล้วก็ ขยับแขนขาได้ตามปกตินะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าสภาวะผิดรูปด้วยนะคะก็ไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้นก็จะเหมาะกับช่วงนี้นะคะก็ฝากไว้เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้จะลดน้ำหนักยังไงแนะนำให้ซื้อยาลดน้ำหนักของเราเลยค่ะหมอลดมาแล้ว30โลนะคะเป็นอาหารเสริมค่ะเป็น L-Carnitine นะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะกินได้2สัปดาห์คุ้มเวอร์นะคะ แล้วก็มีตัวดีท็อกกินก่อนนอนนะคะตัวนี้ค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นสารสกัดจากพืชนะคะแล้วก็ผ่านอย.ด้วยนะคะ500 บาทเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาโปรฟิลเลอร์เติมเต็มกันนะคะเรามีโปรฟิลเลอร์เกาหลีนะคะ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะของเราของแท้แน่นอน 100% นะคะโปรช่วงโควิดเหลือ 4,000 บาทเท่านั้นสำหรับฟิลเลอร์ของจูวิเดิร์มนะคะจูวิเดิร์มเป็นของอเมริกาเนี่ยเราจัดโปรอยู่ที่ 9,999 บาทนะคะใครที่สนใจโปรแกรมราคาพิเศษเนี่ยสามารถทัก inbox โอนจองได้นะคะหรือว่าจะนัดคิวปรึกษาได้เลยนะคะก็ใครที่สนใจปรึกษาหมอนะคะใครที่สนใจเนี่ยก็ทัก inbox ทิ้งเบอร์โทรให้หมอติดต่อกลับได้เลยนะคะอันนี้ก็มาโชว์รีวิวหน้าตัวเองนะคะแล้วก็ ให้ดูกรอบหน้ากันก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่ายิ่งเครียดหน้ายิ่งตึงนะคะใครที่ซึมเศร้าก็เข้ามาเจอหมอได้เลยนะคะเราต้องมารักษาสภาวะซึมเศร้าด้วยการทำให้คนไข้อารมณ์ดีขึ้นนะคะก็วันนี้หมอก็ลาไปแล้วนะคะอย่าเครียดนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ฝากอทิตาคลินิกด้วยดูรีวิวหมอบน YouTube ได้นะคะก็อันนี้เป็นรีวิวหน้าปัจจุบันมีรีวิวหน้าอดีตชาติไปดูบน YouTube เลยค่ะอทิตาคลินิกฝากกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ